จ้าสวัสดีค่ะแม่
จ้าบายโชคดี
จ้า มื้อนี้อยากจะมาถามแม่ ว่าป่วยเป็นโรคอีหยังก่อนที่จะได้มาทานโพลีนาที่ถืออยู่เนี่ยค่ะแม่
เออพอแดงคอยกับเกี่ยวก็หัวใจประแดง
แม่แนะนำซื้อก่อนแม่ซื้อหยังอุ้ยเบิ่งกล่องนำเนี่ย
หนูแดง
นั่งทองแดง
แม่
หนูทอง แม่
ทองแดงสี
อ่าแม่
ทองแดง
เขียว
ทองแดง อันนี้แม่
อืม
แม่สง่า
แม่สง่าประทับใจพอลีนาน้ำกัน
สาแก้ว จ้า
อ่ะแม่แม่ทองแดงก่อนแม่ทองแดงเป็นอีหยังมาก่อน
เขาแต่มันก็ป่วยซากโตมาหูเนาะมันบ่หูไปที่ไปหาหมอเขาเป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคหัวใจ
หัวใจโตจ้ะ
หัวใจโตเป็นเป็นหนักขนาดใดแม่
เออ ว่าเป็นนักจะไปบ่ได้แล้วนอนอยู่ปี ไปใจบ่ได้เลย
ไปลุกไปใส่บ่ได้เลย
เออลูกสาวคนนั้นเอาไปโรงพยาบาลนัตหีบ
จ้ะ
เขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจโตแม่นี่อ่ะเขาโอโศกเลย
เขาเขาเขาซองเบิงอ่ะนะ
เออเขาเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องเขาอันนั้นนำไฟฟ้าจ้ะ
ค่ะ หัวใจโต
ที่เออ เขาก็เลยถามว่า ถามหมอว่าหมอมียารักษาไหมไม่มีหรอก
อ่า อ๋อไม่
ต้องให้บำรุงหัวใจอะจ้ะบอกว่าให้กำลังใจ
อ่าฮะ
ตายแท้กูแบบที่นี้ว่า
บ่มียารักษาแล้ววะติเออ
ตายแท้ว่ามียากินเหรอ กินกันไปกินยาอยู่
แล้วผู้ใดมาแนะนำให้แม่รู้จักโคลีนา
แต่ตะกี้สมัยเก่าเนาะ
ทำไมอาจารย์
ที่แรกเขาก็ยศใส่หนังอุ่น
อยากกินโดนบันไดจักมือรู้ว่าไข้ขึ้น
นอน สองอาทิตย์ได้ไปประชุมได้ยังวะ
สองอาทิตย์ลูกได้ไปได้
เออเออเขาให้ไปประชุมโอ๊ะไปหลอดก็น้องประชุมมา
ได้
โรงแรมมันตะวัน
ไปได้เพิ่น
โรงแรมตะวัน
เนาะ
มืออยู่
เออประชุมโรงแรม
เออ
อ๋อ
ไปประชุมว่าพี่ไหวบ่เนาะไปบ่
ตะวันกัน
อืม
เป็นอย่างไร
แล้วแล้วจากนั้นมาทุกมือเนี่ย
ไปกินต่อเลย
อ๋อแข็งแรง
อืม
บ่เป็นหยังแล้วบอกหัวใจเป็นยังไงบ้าง
แต่ มันตะกี้มันเมื่อย
ต้องพาบ่หัวใจโต
เพิ่นบ่ได้พา
เมื่อย
อืม
บ่ได้พา
บ่ได้พาเลย
เออเขาให้สิว่าให้พาแต่บ่พา
จ้ะ
กลัว
แล้วกูมันนี่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอกค่ะ
บ่เมื่อยบ่หยังเฮ็ดงานได้ปกติ
เฮ็ดได้อยู่
อืม
ดี
ถ้าถ้าแม่ถ้าแม่จะบอกกับผู้ที่เป็นโรคหัวใจเนาะที่เบิ่งคลิปวิดีโอเนี่ยที่เบิ่ง
เออ
แม่จะบอกเพิ่นว่าจังไหนให้เพิ่นมากินพอดีนาน้ำเฮา
เขาบอกว่าโอ้ยเคยเป็นอันนั้นเป็นอันนี้แม่กินกับข้าวเรียกจังสันจังซี่แล้วเนาะเอามาสู่ฟังตัว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าของมันดีบ่
เออของมันดี
ที่หน้าดี
มันบ่ตายกันย้อนอันนี้เด้อว่า
อ่า
ลองเบิ่งก็สิบอกก่อนตัวเนาะ
อ่าอ่ากินมาจักปีแล้วเนี่ย
เท่านั้นเท่าไหร่เฮา
ห่างก้อนสองปีนี่มาต่อมาปีที่สามนี่
เออ
สามปีเนาะโอเค
จ้า
มันมามาหาอยู่กับยาหนึ่งเพราะว่าหัวหน้าเขาลมเดียวยา
อืม
ทางกัน
อยู่นี่
บ่แม่นซื้อบ้านบ้านหยัง
บ้านทองอันนี้บ้านทองน้ำเขียวบ้านข่อยอยู่บ้านปางสีดา
ไป
อ๋อวัดปางสีดา
มันเกี่ยวคือกันนะแยกหมู่บ้าน
การน้ำเขียวคือกันแยก
อ่ะ
แยกหมู่บ้าน
เนาะใครมีปัญหากะคอยโทรมาติดต่อถามแม่ได้เด้อเพื่อความมั่นใจ
จ้า จ้า เออแต่เศร้าแท้
นะคะ เศร้าแท้
ลืมเศร้าแท้
เศร้าแท้
แต่
เข้าแต่ก็ยังอยู่ปานนี่เนาะ
นอกกับสันเฮ็ดเวียกบ่ได้ดอกเด้
จ้ะ โอเคแล้วหลานจะแม่ขอบคุณจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะเนาะ